สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มศรรามเคลียร์เดือดอดีตภรรยาดราม่าตรวจ ATK ก่อนเจอลูกหย่าร้างกันไปแล้วสองปีแต่ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ของลูกที่ดีมาโดยตลอดระหว่างนักแสดงสาวกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์และหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่หลังจากหย่ากันก็มีประเด็นดราม่าต่างๆที่ก็ออกมาเคลียร์กันแล้วล่าสุดมีประเด็นที่กุ้งพลอยพาดพิงถึงอดีตสามีเรื่องการตรวจ ATK ก่อนเจอลูกเรื่องนี้หนุ่มศรรามได้เคลียร์ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่าเรื่องของ ATK เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ก็อย่างที่รู้กันว่าให้คุณแม่เขาเจอน้องวิจิเดือนละสองครั้งและส่งผลตรวจ ATK มาก่อนทุกครั้งพี่เลี้ยงพาวีจิไปเจอคุณแม่เขาก็ถามเรื่องการตรวจ ATK และเขาก็ส่งคลิปเสียงมาว่าทำไมต้องวุ่นวายกับเรื่อง ATK ถ้าต้องตรวจแล้วผมไปทำงานที่อื่นตรวจ ATK บ้างหรือเปล่าผมก็ต้องบอกว่าเราตรวจ ATK ทุกวันอาทิตย์และวันพุธอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหนุ่มพี่เลี้ยงและน้องวีจิเราต้องดูแลความปลอดภัยกับลูกๆหลานๆของคนอื่นในโรงเรียนด้วยผมไปทำงานทุกที่ก็ตรวจทุกครั้งมีผลทุกครั้งคุณติ๊กส่งข้อความมาหาพี่เลี้ยงว่าให้เอาแฟร์ๆถ้าใครจะมาเจอเขาก็ต้องตรวจให้เขาด้วยสิผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องผมเป็นผู้ปกครองของวิจิพอส่งคลิปเสียงมาให้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ